สำบายดี <laughs> ไปเอิ้นเขาปิดเพลงหั้นนะ สมม่วนแท้ บ่ สบายดี FC ทุกคน สบายดียาย
สบายดี
เฮ้ย เสี่ยว หวาน กูได้แนวมาฝากมึง
สบายดี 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 ป้าเพิ่ม ป้าเพิ่ม
ไปเห็นแล้วคิดฮอดหน้าเสี่ยวจ้อยก็เลยซื้อมาฝาก
ป้าทอดมาป้าเพิ่ม
โอ้โห ป้าบ่มีแนวให้ซ้ำ เด้ ขอกินนำป้าเสื้อขาวไป เออ หาเด้ หาแล่นนำก้น
กินบ่ เดี๋ยวไปปาด
เอ้ย มาแต่เซโน มาแต่เซโนแล้วมาแวะเล่น พ่อใหญ่พุดสิเอาเงินนั่นประกันภัยมาให้อีกบ่หรือจั่งใด เขา
โอ้ ก็เลยมาแม่นบ่
เออ เอ็งสิไปอันนั้นน่ะเลยเฮ้ย แจกข้าวเขา พ่อใหญ่สวน บ้าน
โอ้ น่าจะไปทำบุญ
เออ สิไปพุ้นเลยว่ะ
สิเฮ็ดของหวานเฮ้ย สิเฮ็ดของหวาน
เฮิงบ่ได้
มื้อแลงนี่
อุ้ย อันนี้เด้เฮ้ย
สิเฮ็ดหวานมันเผือกแล้วก็มันม่วงใส่กัน
หวาน อีหนาวมึงกูอยาก กูสิมา
เออ ไปซื้อกะทิก่อน
กูสิมา เขามาเรื่องกินนะกูสิมา ไผสิไปกินหมูกระทะน่ะ
โอ้ย ว่าสิยายสิบอกมันทาง ลูกชายจะมุกสาวไปกินแมลง ดับเข้าแน่หรอ
อ๋อ
หมูกระทะ
ว่าแล้วก็อยากเด้ มีแต่แนวอยาก
มันสิกินเกสรเลยอยากกิน
มีแต่แนวอยาก จะว่ามึงดูเอ็งลึงเอ็งลึงขึ้นนี่นะ
มาจ่อยเลยบ่
บ่ม่านดอกฮะว่า
จ่อยเลย
สิมาถามแล้วพันหยังอยู่บ่ โอ้ย วันศุกร์นะมื้อแลงในเลขลาว เอาลูกผู้ใดอีกตัวนี้ เอ้ย ลูกอีลอย
ไก่ โอ้ มันเหลือ
อ้าย โตอีหยังอันนี้ล่ะลูก อุ้ย บ่ให้ป้าจับอีก มึงดูฮ้อนวื่นๆ กับโตเพิ่นน่ะ อะโกย
โอ้ย แม่นี่
เออ
ปาดให้กินแน่
โอ้ย อย่าเพิ่งกินนะ
บ่ อยากกินปานใดเด้
บ่ บ่ บ่
เบิ่ง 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 เบิ่ง
บ่อยากให้เขากินแล้วก็ไปเสื่องโลด
กัดบ่ได้ เดี๋ยวสิเอาไปกัดให้เด้อ
เออ
กินลูก กินไอวัดไอ
ว้าย คักแหละ
ลอย ลอย ลอย
เขาพากันเฮ็ดเฮือนบ่น่ะเอื้อย สิอยู่วัดได้เนาะ เอาเข้าวัดเลยบ่
บ่ได้เข้าวัดเด้อ อยู่นอกวัด
เออ ไว้นอกวัด เออ จักมื้อสิทอดนี่ อาทิตย์มื้อนี้วันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เออ วันอาทิตย์ ทอดดูนี่ก็ต้องสังฆทานแหละเนาะเอื้อยเนาะ
เจ้าเอิ้นขวัญ ข่อยเอิ้นตั้งแต่ตานตาน ที่ปากเอิ้นลูก ตานตาน
แต่ลูกหลานเต็มถึดๆ พี่น้องเอ้ย บ่เหงาปานใด บ่เหงาเนาะ บัดเข้าเมือนี่แหละ เพราะว่าไผก็ทำหน้าที่ไผมันแตกสรุปผู้พ่ายไปแล้ว
อีลอย นั่งอยู่ลูกหลา เจนี่ ลาอยู่เลยลูก เจนี่
อยู่ได้นำหมากนี่แหละเนาะ เห็นเขี้ยวบ่ได้ขาด
ขาดปาก เขี้ยวค่าย เขี้ยวค่าย โหด บี้ทิ้งคนละ
มันบ่มีหยังก็บี้เห็นแล้ว
เอ้ย สอบเพียงเงินบ่บี้ทิ้งแล้วเนาะ
เห็นเงินเนี่ยจกออก
เออ เป็นยังเห็นเงิน
กินข้าวแซ่บอยู่ยาย กินข้าวแซ่บอยู่บ่
ข้าวแซ่บอยู่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ลูกสาว
มันคือป่าจองเลย
ไปทางไหนก็ไปนำ เริ่มเมื่อย เล่นไพ่เล่นใส่กูบ่เล่น กูหนักงาน สี่เข้า
เราไปไม่ให้เบเก้ปะ
ไผแน่มานอนเป็นหมู่เมื่อคืนนี่นะ
จันทาน หลาน กันบ่ได้มานอน กันไปนอนอยู่
หมอชมก็ไปหาควาย หางัว งัวบ่เห็น
เมื่อคืนนี่นะ บ่
ออกแต่ชกนี่ก็เพิ่มไปเลยนะ หางัว
เห็นแล้วบ่
ยัง
งัวจักโต
งัวตัวนี้งัวเถิก
งัวเถิก เออ
ที่
สีขาวขุอะ
เออ ข้าเชือกเห็นบ่
ไปแต่เฮิงบ่ได้
เมื่อวานนี่บ่ เฮ้ย มื้อชื่อแหย่ บ่จักไฟกระวนอยู่จังนั้นนี่
โอ้ เอ้ย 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 มา มาให้ป้าอุ้มนะ มาให้ป้าอุ้มมา มา มาให้ป้าอุ้มมา บด โอ๊ย ลูก เตะ เตะตีนแม่ใหญ่นะ แม่ใหญ่ก็บ่มีคด เกย หากะเฮียนหยัง อันนี้ก็พ่ออยู่ไทย อันนี้ก็ได้ทำงาน เอาก็เกยเสียมเหลี่ยม อาหารไผนี่ยาย ของไผนี่นะ โอ้ เจ้าสิกินข้าว
เออ
กินผู้เดียวนี่
เออ
เอ้า
ไผก็บ่
กิน คือบ่มีผู้กินนำลาว โอ้ บักดูพี่น้องเอ้ย สิกินข้าว
ตำบักหุ่งบ่เผ็ดดอก
ตำเอง
เออ ตำนิดหน่อยกิน
เออ
น้ำพริกหน่อยเดียว
เออ แม่ใหญ่วันพี่น้อง น้องสาวแม่ใหญ่โท เพิ่นโสดดอกพี่น้อง เพิ่นโสด บ่มีลูกมีผัว <laughs> เฮ็ดหยังกินกัน บ่อีเสียนว่ากูสิเฮ็ดหวานนั่นว่ะ ให้ไปเอาเถ้าอยู่น้องได้เอื้อย
นั่งหลังไปเอามาให้
โอ้
เอาแม่นาง
บ่ เฮาบ่ค่อยกินเอื้อยเฮานะ งาม หักสะออนซื่อๆ กระเพาะเอ้ยเอ้ย
เออ กินข้าวกระเพาะบ่
พิษกระเพาะ แกงหน่อไม้ ลาบเทา จักซุปเกิบไผดอกนี่ ป้า วัยรุ่น วัยรุ่นทำอะไรกัน
ซอยหนัง
มีแต่ผู้สาวผู้บ่าวอะยาว สวัสดีป้าลุง
ครับ สบายดีป้าลุง
ยายเตื่อยไปไสล่ะ
อยู่เฮือน
ซ่อน บางเยินมันตายหรือมันยังลูก ยังบ่อ๋อกันเห็นหน้าร้านสาวแล้วถามนี่แหละเมื่อไหร่เห็นใส่ผ้าเขามาย่างออกแต่ป่า โอ้ยยังอยู่บ่ในห้องเลยมันก็หัวเห็นมีแต่แขวเขาเลยเนาะ ยังอยู่บ่นึกว่าตายแล้วเฮ้ยยังว่าซั่น เผางัวเนาะ
เผาหนังสบายดี
สิก้อยบ่หรือกินเลย
เผาไว้ยำ
โอ้เผาไว้ยำ
เผามันลายเกิดเด้
มันก็มีกำลังเลยเนาะ เฮ็ดตูบให้นางขวัญหั้นนะผัดมีอันเครือข้อขาดนำ เนาะ ก็คักแหล้วแนวนี่
ทีมงานเคย
เออ
เฮ็ดเป็นเงื่อนน้อยให้ป้าเพิ่น
เฮ็ดเฮือนน้อยให้น้องขวัญพี่น้องเอ้ย โอ้ ทรงโมเดิร์นอีกแล้วเนาะ ฮะ
เอิ้นไล่ผิด
<laughs> เออ ดูพี่น้อง เฮ็ดทรงโมเดิร์นอีกพี่น้องเฮือนน้อย เอาไว้อยู่นอกวัดเพิ่นว่า ถอนดูกมื้อวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย สร้างก็มีแต่เคยบรรดาเคยพี่น้อง อันนั้นก็พี่อ้ายอันนี้ก็ นางควรเอิ้นหยังวะ นางควรเอิ้นบ่าวแซงว่าอิหยังวะ
เคย
น้องเคยเนาะน้องเคยกับพี่อ้าย
ลุง
อืม อืม
เคยกับพี่อ้าย
น้องเคย
คอยพี่เล่นพี่อ้าย
บ่แม่น บ่เขาว่านางขวัญนั่นน่ะเด้ เออเออ <coughs>
โอ้สมัครแม่เด้
อืม สิเขามากินหวานมื้อแลง
โอ้ ใครแม่สิหวานดีกว่า
อืม
ทั้งมีหวานทั้งมีหลับเท่า
ลาบเทาน่ะบ่ไหว
เป็นอะไรกระบอกต้องการ กินดู
<laughs> มัน ตะกี้ก็กินดูอีหลีละลอยยอมรับ ผัดซุมื้อนี่โอ้ยบ่ไหว
กระบอกมันอันนี้ได้กระเพรา
อืมแกงหน่อไม้หนึ่ง ลาบเทาหนึ่งกินเข้าไปหูโลด จะรอจะรอเลยฮะเออมันมาได้แอกแอกอยู่ในคออย่างนั้น ปกเอ้ยทั้งแขวทั้งข้างเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ไปขีดนะมีดนะ กุมใส่แง่นอย่างแง่นอยู่ไปขีดแน่เออ
มัน
คบแขวยุ่มก้นอยู่ คือเห็นโตเขามาแต่ทางผูกวังเสานี่ตัวไปยัง
ฮะเอออันไปส่งไอ้แน่
เออส่งพวยเงิน บ่แนบใส่
แน่ลูกแม่กันน่ะดิ
โอ้มาเมื่อไร
เอออันนั้นก็แนบหนึ่งอีก
แนบสองแนบเนาะโอ้
อืม
อืมอืม
มันน่ะเมื่อแต่กลางคืน
เออเหลือกันแค่นี้แต่ว่านี่ แตกเมื่อเบิดแล้วพี่น้องผู้แรกคันใหม่กับมือทอนดูก วันอาทิตย์ ผู้ใดบ่ได้มาแล้วก็แล้วไป รอเขาเจ้ามีเงินมีคำหาไปกะ3 ปีพี่น้องเอ้ยคันบ่มีแล้วก็ว่ากันใหม่พู้นแหละ
3 ปีคันบ่มีเงินบ่มีคำก็เลื่อนไปอีก
เออนั่นแหละยังว่า
ตั้งเบิ่ง
โอ้ย
เอื้อยก็ได้จะได้มาอยู่บ้าน
อืม บ่
เออจะได้มาอยู่บ้านนั่นน่ะแม่มีไผ
อืม
ไปบ่ได้
แม่นสิป้าให้ได้อยู่ผู้เดียวบัดโอ้คันบ่เฮิงไปผู้คืออยู่
2 ปี
เออคันคือคุมื้อนี่โอ้ย
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
มีไปน้อยมันบ่ขึ้น
อืมแม่น
มีสองอันเลย
เอาตัวขีดเนื้อเอาขีดเนื้อปีกได้
ขีดยังจะขีดยัง
ถ้าเอา นั่งเลย
อันนี้ มันเนี่ยพี่มันมีสองอันไหน
มันเทียนกับเผือก ผูกกบปลาทิ้ง
ระหว่างคุณทุกมาหา
กบกับกระปูลาบจะเท่าสุดยอดแล้ว
กบกับปู หลับจะเท่า
น้องกับเอื้อยสามเอื้อน้องเขาเจ้าน่ะสี่เอื้อน้องน่ะหัวขาวเบิดได้
แม่
สี่คนได้แม่ใหญ่โท แม่ใหญ่ท่าเอื้อยกันเอื้อยวันหัวขาวเบิด ผัดเอื้อนวลผัดย่างได้ <laughs> แม่นเบิดเลยเอื้อน้องเขาเจ้าพี่น้อง เอื้อนวลเอื้อยวนยังบ่ทันอันนั้นได้ ยังหัวดำอยู่เขาเจ้า
หัวดำไม่เก่งเราจะได้ผู้บ่าว
<laughs> โสด โสดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยากได้ผู้บ่าว
อยากได้ผู้บ่าว
โสดมาหลายปีสี่ศาสตร์แล้วว่าซั่นตายเอื้อยข่อย
ใครเลี้ยงหลานงานกับผู้อยู่งำ
อืม
ก็พริกเกี่ยวหมาก
เออบ่เอื้อยเฮาก็บ่เห็นแต่เฮิงน่ะไปไสแหละน่ะ
ก็อยู่เฮ็ดงาน
เออ อันคือว่าเจ้าเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆจนมันใหญ่
แต่น้อยมันก็บ่ติ
เออ ไปอยู่น้ำยาเสย
แม่น
บักหยังเกาะบักหำบักหยังเกาะ
จะไป
สไปเออแม่นอยู่เฮาเคยเห็นอยู่ แต่พอจังเห็นหนังผู้เดียวคงโมกอยู่ไกลไปไกลมา ตะกี้อยู่กับหลานเฮาไกลไปไกลมา อยากได้ผู้บ่าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย เมื่ออยู่ผู้เดียวหลายปีแหละ
ยังไม่โทรไม่ตาหัวขาวเจ้าเบิ่งหัวเฮาดูแกก็รุ่นใดรุ่นม้อยแล้ว
มวยกับคักได้เจ้า
เฮาหัวเฮาน่ะคันเฮาบ่เฮ็ดสีโกไว้โกไว้แฮงคัก
อาลีติเฮ้ยของโตน่ะเฮ้ย
อีหลีอะ
เอา
จักมันงอกยังไว้ว่าก็เด็กกระดอก
คือว่าผมเส้นบ่ได้ใหญ่นะเฮ้ย มันคืองอกแล้ว
จักแหละ เฮาแฮงก็เบื่อมันเลยเด้เฮา
โอ้แนวนั้นบ่
เฮ็ดสีผมหลายบ่หรือมันได้
บ่เกี่ยวเฮ้ยเอ็งก็เฮ็ดมาตลอดสีผมน่ะ
มันก็ นี่นั่นน่ะเขา
ต่อตอด
เอาอันนี้มาต่อแต่มาหึงไปใช้ก็บ่ค่อยได้ไป
ต่อต่อแต้นต่อน้ำต่อแต่ยังน้อยได้
ง่างแล้วบ่ขอไปใจมาใจไหน
หาอยู่หากินนี่กันเช้าซะตัว
ต่อแต่ยังน้อย อืม
บุกคือนางขวัญไง
อืมแม่น
นางขวัญบ่คมบุกคมลุย
อันนี้ใช้อยู่เฮือน
อืม
มันอยู่เฮือน
ไหนแต่ไร
เอื้อยนางควรพี่น้องหน้าตาคือกันอยู่บ่เฮ้ยแนมมามึงดูเฮ้ย
บ่คือ
บ่คือบ่คือ บ่คือ
สวยงามกว่า
เอื้อยงาม <laughs> อะไรน้ำรุดคิงๆจับน้ำสุดท้ายนะ หน้าตาเขาจะบ่คือกันได้ปัดไอ้มืดไปแห่งโหด หน้าโหดอะนะ แต่ว่าอันเพิ่นลงทำงานนั่น ลงพร้อมกันแล้วกับลูกชายเฮาแก่เพิ่นลงไป กับเมียเพิ่นมาจอดในหน้าเฮือนนี่แหละ
พ่อใหญ่อันนั้นเราจะวัฒนาโหดได้ในใจแล้วก็โหดแล้วก็โหด
เออ ใจ <laughs> ใจก็โหดบ่
ว้าวเราคิดซะก่อนจังว่า
อืม
มันว่าบ่เขาหูแล้วเจ้าปังปังปัง ปันปืนยิงเลย
อืม หลาย บ่ได้โหดแต่หน้าได้บ่
ตนา แต่ว่าเว้าหยังอะเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนำเด้อ
<laughs>
บ่อยากให้ผิดกัน
เออคันฮู้จักอาโลก็ใครอยู่เนาะ บ่ถือสาเรา อืมกินข้าวผู้เดียว
หาเฮ็ดบ่ได้
ข้าวเที่ยงบ่เอ้ย อ๋อ อ้าวในสายอะไร มึงเด้อ พอมึง ใช่เลย ปลาสีหั่นนะ สีเขียวแบบ อ่ะ อืมเหม็นเด้อ
ว่านนี่นะว่าบอกว่า
อ่า
สว่างมือนี่บ้านเฮาว่านนี้
<coughs>
อันว่าอันนั้นเด้อันใส่บาตรจะสุกแล้วเหรอไปกวดทันดี
เออกวดว่านนี่บ่
เออแล้วไปก็บ่ได้ไปไปก็มันโสน้ำมันสุกมันดี ไปก็บ่ได้ลง
เออ
ไปก็มันวนมันสุกมือจะเอาสุกลง ว่านนี่ นี่นะสิสว่างมื้อนี่นะก็กวดพี่ก็ไปแล้ว ดอย
เขาก็ให้ไปมื้อนี้ก็บ่ไป ว่างมื้อนี้เนาะก็ไปมื้อนี้
เออว่างมื้อใดก็ไปแล้ว ความพอลงมากวด กวดที
อ๋อกวดอันมานาโลกนำบ่ บ่เอ้ย
เออ โอ้ยกวดวันละลูกนี่
มาแม่มึงเอ้ย
บ้านท่านกวดบ้านนี้ หากไฟกระวนน้ำซุปอันนี้ไฟกระบดไป
เออแม่นหั่นแหละ
อ้าวไฟกระบดลง
อือ
มีนะกวดอยู่ที่สว่าง
มื้ออื่นได้อจ้ะ
จักแล้ว
เอาบ่ไปทางใหม่บ่
อันเนี้ยไผ่บัว
แม่พ่อไผ่ยังไปฝุ่นแล้ว
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีน้อยๆโอ้ยไปตาสังเด้
ยิ้มหวานยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานเช้าอะเอาไปปากไว้ ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานค่ะ
ไปไป ไปไปขี่รถป่าไป
ปากปากนี่บอกปากปาก
ไปไปขี่รถใหญ่นะป่าไป
ปากปาก
ไปไป
ใบที่หมอกเงิน ใบหมอกเงิน
มาว่า
มันนะมือมันเคลื่อน
เอาคือบ่ถอดเกิบนะพ่อมึงถือเข้ามายังบัดนี้
เป็น57คน
เห็นว่าได้เกิบงามก็ได้
จ่ายแล้วก็เขียน
จุงกับมัน จุงกับแม่พายอะไรเนี่ยพาย
เขาเรา ที่มากเลย มันบริเขียนเลย
บวกไปแล้ว
มอบบัดนี้แล้วบ่บัดนี้เบิดบ่ บ่พอมึง เบิดบ่บัดนี้นะ
เพื่อนข่อยเขาเสียแล้วบอก
เสียบ่ได้เสียแต่เบามืดกับเหล้าแล้ว เสียแล้วมันก็
บ่ได้เพื่อนข่อยเก็บแน่เลย
เรื่องเรื่อง
เราถ้าเก็บก็สิ
เออนั่นแหละ
ก็
ได้
63เลยเขาจึงมาเคลียร์ตอนแรกนั่นแหละเขาบ่มา
เข้าใจเลย
เขาบ่ได้มาที่เรื่องคอยเฮ็ดเวียกเราหายแล้วมาตอนแรก3 6 18
200,000นั่นน่ะ
ทำไมสินี้
เออ
ก็คือบ่เอาเงินกีบให้ลาวเฮ้ยไปลอยนะ
18 3 5 15
พอบ่200,000ไล่ นี่นี่ใบ50นี่
ยัง3 6 18 180,000 180,000
195,000
195,000
ไหล65 195,000 300นะ
ไปใส่ผิด200,000นะ
195,000 บ้าที่เจ้าเนี่ยเฮ้ยใส่5,000
95 เออใส่ใบ10นั่นเด้ครับบอกเออ
มันก็195,000ก็แสน
200,000ลาย200,000
200,000
205,000
205,000โอ้ย
แสน
ป้ามาลูก
400,000 แล้วยังเท่าไหร่บัดนี้
450,000ยังเซ็น
600,000บ่ เพราะว่าเฮาบ่
อันนี้มันเหลือเท่าไหร่อันนี้ค่ะทั้งเบิดค่ะมันจักแสน
ยัง
ไล่แล้วฟัง
95 ที่ตะกี้เราถือว่ายังค้างเลย
603,000เด้อ
603,000
603,000แล้วมาหักจุงนี่ออก กับเมตีนี่8กับ7นี่ลายลบออกเพราะว่าเขาจ่ายแล้วแหละหมอแสงบ่ได้จด ไปสมมุติไปถามเขามันบ่ได้เพราะว่าเขาจ่ายแล้ว เข้าใจแล้วบ่เออ หมอแสงก็ลืมจดเขาก็เห็นแล้วมาจ่ายนั่น เออ บ่ได้จดแล้วมาจดใส่กันมัน เหลือเท่านี้แหละนี่เหลือ75
75หัวละ10,000เลย
บ่ค่อย
บ่รวมเบิดได้จักล้านนะ
10 ล้าน
10 ล้าน
100,000
เฮ้ยเงิน600,000เขาหักเปอร์เซ็นต์500,000
ได้หมื่นกว่าบาทเฮ้ยหวานคันไหลเป็นเงินบาทนะหมื่นกว่าบาท เพราะว่า6 ล้าน6 ล้านกว่านะมันกะ10,000
อยู่ในนี่แล้ว
หมื่นกว่าบาทยาย แต่ข้าวอีแม่ยายเขาได้เงิน4 ล้านกว่าเพราะว่าหัว5,000กีบเด้เขาเพิ่งสิมาขึ้นเด้ โดยเขาได้4 ล้านกว่าเท่านั้นยาย
เบิดเท่านี้
เจ้ายังว่าได้10 ล้านกว่า
เพราะว่าตัวนั้นน่ะมันโทรนะเด้อเขาจ่ายเขาเงินเขาออกก่อนสามคน ตัวมันยากตัวเขาว่าจะตัดออกนั่นแหละ
เขาบ่ยอมมาเสียเขาหายไปเฮาไปเก็บเองหานะเฮ้ย
มันสิว่า
มันสิสว่างเขาก็มาเขา
ยังสามครอบครัวแล้วเขาเอาจุกเงินมาออก
ผัดจกเงินเจ้าของหายนะเฮ้ยมาหลดโอ้ย บ่เป็นตา
ยาก
ซ่าอยู่ที่
เออ
เขาให้มอบเลย
พี่ แล้ว
แล้ว
เขียนใส่ในวันนี้ จ่าย
เขียนจ่ายดิ จ่ายแล้ว
แปลว่าเบิดเนาะ นั่นแหละเก็บเงินตัวนี้ไว้ใส่จ่ายในงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่เฮ้ย บ่เฮ้ยหวานรวมเบิดนะ รวมเบิดนะเบิดเท่าใดนะเฮ้ย
ยังบ่ทันรู้
อืม
มันมีดินอยู่กูบ่ได้
โอ้บ่แล้วเอาศพน้องมาหันใด
เฉพาะแต่เอาศพมา ส่วนใหญ่เป็น
26,000 20,000 26,000 26,000 26,000พอดี
มาฮอดลาวเฮานี่นะ เออ
เราเลยแพง
5,500เนาะ5,500กับค่าเอกสาร500 26,000
เออเออเออโอ้ย26,000
เขาเจ้าแต่ชุมพรมาพี่โมเมนต์สิใกล้เนาะ
22,000
22,000
อืม อืมอืมอืม20,000กว่าบาทพี่น้องเอ้ยงบใช้จ่ายเอา นางมาบ้านเฮานะพี่น้อง
แต่ข่อยก็บ่ได้ถามเขาหลายปานใดอันนี้เก็บไว้
เก็บไว้ยายเด้เอาเวียนเงินนะ
อันนี้เสียเมียหรือเสีย
เบิ่งน้ำลาวแน่เงินค้ำก็ได้ แหงลงๆลืมๆอยู่ เอาพี่น้องเอ้ยเอาไว้สำนี้แหละพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
คุณได้สิเมื่ออย่าเมื่อเด้อ เออบ้านกูมันอยู่ไกล บ้านกูมันอยู่ไกล
ไผ
คู่ป้าคู่ละ
<laughs>
ก็เลย